ครับรอบนี้คุณสัมภาษณ์ครับ
ทำไมคะไม่กล้าอยู่ใกล้ๆใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆแล้วมอง
นี่ไม่ผมไม่สมองครับดูครับ
ใกล้ๆ
ดูความต่างระดับครับ
ไม่ความต่างระดับไม่เท่าไหร่แต่ว่าความหล่อนี่กินขาด
โอ้ ความหล่อความใสนี่โอ้โหไม่ไหวจริงๆ
หล่อจริงหรือเปล่า
โอ้สุดยอดเลยอ่ะแต่ว่าตอนนี้นะครับผมเรานะครับมีเขาเรียกว่าเป็นบัตร debit card ของทางธนาคารกรุงศรีนะครับสำหรับแฟนพันธุ์แท้ AF ด้วย
ดู
อันนี้นี่อ๋อโอ้ เป็นรูปของ The Winner The Winner ฮะ
ใช่รอบต่อไปเจอแน่นอนที่นี่วันนี้แต่ว่าถามน้องอ๊อฟหน่อย
ครับผม
น้องอ๊อฟใช้บริการอะไรกับธนาคารกรุงศรีบ้างเอ่ย
ผมจะฝากเงินตลอดครับ
โอ้ยรวยนี่
ไม่ใช่ถึงขนาดนั้นครับก็คือนี่แหละที่ทำมาเนี่ยแหละครับก็คือฝากไว้กับธนาคารกรุง
ฝากไว้ธนาคารนี้
อ๋
ศรีนี่ครับแล้ว
ตลอดเลย
อ
ก็
ดอกเบี้ยดีใช่ไหมฮะ
ดีฮะ
โอ้โหเยี่ยม
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ใช่ครับอ้า
นี่ผมแอบอันนี้มา
อ๋อ
อันนี้เป็นบัตรที่ออฟใช้นะครับเป็นวีซ่าเดบิตใช่ไหมฮะ
ว
อันนี้จะเอามาแจกใช่ไหมคะ
เอ้ยอันนี้ของผม
ใครรู้เลขรหัสไหมฮะ ใครรู้เลขรหัสไหมเดี๋ยวออฟให้เลย
รู้ไหม แล้วเขาจะรู้ได้ไง
รู้ด้วย
โอเคครับ
คือ นะครับ
อ่ะอันนี้แจกจริงแจกจริง
แจกจริง
แจกจริงเหรอฮะ
แจกจริงคืออันนี้
ว้าว
มี เดี๋ยวให้ถือไว้เลยค่ะมีลายเซ็นออฟด้วย
กระเป๋า
นี่ฮะ เขาบอกเลยว่าฟันไม่เข้าแทงไม่เข้าครับ
ทำไม
มีนี่ผมอ๋อเหรอ
ไม่ใช่ยัน
เป็นลายเซ็นของออฟเองครับ นี่ฮะ
อ่ะจะแจกยังไงคะจะแจกยังไง
เอาไงดีฮะ
นี่เลยครับถ้าใครที่บอกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ AF แล้วก็คุณจะต้องมีบัตรนี่เลยครับบัตร debit card AF The Winner
ไหนใครมีฮะ
มาเลยรับไปเลย
ไหนไหนหยิบแล้วหยิบแล้วหยิบแล้วสองท่านสองท่านแรก
โอ้โหโอ้โห
อ่ะตรงไหนฮะนี่ฮะ
เท่านั้น
ขึ้น
ไหน
เชิญเลยพี่
ใช่ไหมครับ
อ่ะขึ้นมาก่อนเลยขึ้นมาก่อน
มาเลยครับคุณ
มีไหมครับ
มีข้อแม้ว่าชื่อจะต้องตรงกับบัตรประชาชนด้วยนะคะอ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
พี่ครับ อ้าว มาเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
เชิญเลย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไหนครับไหนครับ
มีสองใบเลยคุณพี่
มีต่อให้ท่านเดียวให้ท่านเดียวครับ ไหนเอามาแล้วมาแล้ว
ไหนไหน
ไหนผมขอเช็คหน่อยสิครับว่าตรงกับชื่อพี่หรือเปล่าครับพี่
ขอเช็คเลยค่ะ ขอดูบัตรประชาชนด้วยนะคะ
มีไหมฮะมีไหมฮะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ติ๊กตอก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 พี่ชื่ออะไรครับ พี่ชื่อสุวิทย์อันนี้ลายเซ็นอะไรครับ ลายเซ็นสุวิทย์
ผมน่าจะมีบ้างเนาะ
อย่างกับกรกฎ ลายเซ็นคุณพี่นึกว่าชื่อกรกฎ
โอเค อันนี้ก็ถูกต้อง
ถูกต้องอ่ะ
อ่ะแจกเลยสองใบ
เอาไปเลย
สำหรับแฟนคลับค่ะ
รับกับมือน้องออฟเลยรับกับมือน้องออฟเลยครับ นี่รับไปเลย
กาลาหนูด้วยค่ะ
แล้วก็พี่สุวิทย์ด้วยครับโอ้โห
นี่ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับแหมฟังแท้จริงเลยนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดนะครับผมที่พลาดในโอกาสนี้ไปแล้วก็รอบต่อไปมาพบกับซานี้ได้มีของรางวัลอีกแน่นอน
ฉะนั้นก่อนจะมากับซานีรีบไปสมัครกันเลยนะคะในบูธจะได้ของรางวัลพิเศษแบบนี้เช่นเดียวกัน
ใช่ แน่นอนใช่แต่ว่าออฟครับตอนนี้ออฟมีผลงานอะไรให้ติดตามกันบ้าง
ครับ ตอนนี้มีเป็นพิธีกรรายการอาหารครับรายการ CP Kitchen ครับ
โอ้ โอ้ชอบทำอาหารเหรอครับเนี่ย
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้
ก็อยู่
ดีเลย
ช่องTrue Insight ครับ ทุกวันจันทร์ครับ
ติดตามชมได้
ติดตามได้ฮะแล้วก็มีคอนเสิร์ตที่เพิ่งเล่นไป
ค่ะ
แต่ไม่รู้จะพูดทำไมก็อยากพูดครับ
คอนเสิร์ต
เป็นคาเฟ่เดลามูครับ เพราะว่ามันไม่มี DVD VCD ขายก็คือจบไปแล้วอันนั้นสนุก
อ๋อ
อ๋อ
มาก สนุกไหม
โอ้โหแค่ว่าไปดูกันหมดเลย
โอ้โห ไปกันตลอดทุกที่เลย
นะคะ อ่ะตอนนี้เนี่ยยังมีหนึ่งเพลงจากอ๊อฟรออยู่ค่ะ
ใช่ครับผม
ยังไงก็